ตอนนี้ข้อที่ 17 กำหนดข้อมูลให้ดังนี้ สาร อันนี้เป็นแลบเลยนะต้องดูแลบเลยนะครับ สารและเคมีการละลายการนำไฟฟ้า ละลายกับละลายกับไม่ละลายการนำไฟฟ้านำไฟฟ้ากับไม่นำไฟฟ้า เอาจุลสีใส่น้ำครับ copper sulfate ใส่น้ำกับจุลสีใส่ในอะซิโตน อะซิโตนนะ อันแรกตัวทำลายก็คือน้ำ จุลสีในน้ำตัวทำลายคือน้ำอันที่สองจุลสีในแอซิโตนก็คือตัวทำลายคือแอซิโตน ผลปรากฏว่าอะไรนักเรียน จุลสีนั้นที่ละลายในน้ำนั้นมาละลายในน้ำครับ แล้วก็นำไฟฟ้า แปลว่า จุลสีในแอซิโตนนั้นไม่นำไฟฟ้าไม่ละลายแล้วก็ไม่นำไฟฟ้า แสดงว่าอะไรครับแปลความหมายสิแปลว่าอะไร copper sulfate ก็พันธะ ไอออนิกระหว่าง copper กับซัลเฟตไอออนิกระหว่างในซัลเฟตซัลเฟอร์กับออกซิเจนก็พันธะโควาเลนต์อะโลหะกับอะโลหะ แสดงว่า copper มัน2บวกซัลเฟตมัน2ลบ เมื่อมาละลายในน้ำปั๊บมันจะต้องเกิดการ แตกตัวให้ไอออนบวกกับไอออนลบที่เคลื่อนที่ได้จึงนำไฟฟ้าได้ เพราะนั้นจากข้อมูลในนี้นักเรียนจะต้องแปลผลการทดลองให้ได้ว่า คอปจุลสีในน้ำ ละลายน้ำ นำไฟฟ้าได้แสดงว่ามีการเคลื่อนที่ของไอออนบวกไอออนลบได้ จุลสีในอะซิโตน ไม่ละลายน้ำ แสดงว่าจุลสีไม่ละลายในอะซิโตนและก็ไอออนบวกกับไอออนลบนั้นเคลื่อนที่ไม่ได้จึงนำไฟฟ้าไม่ได้เห็นว่าแปลความหมาย น้ำเป็นโมเลกุลมีขั้ว นะครับอะซิโตนเป็นโมเลกุลไม่มีขั้ว เพราะฉะนั้นน้ำจุลสีเนี่ยมันจึงละลายในน้ำได้จำว่าหลักไว้การละลายเนี่ยอาศัยหลัก like dissolve like like แปลว่าเหมือนเนี่ย dissolve dissolve n ไม่ได้ dissolve เติม ed เข้าไปถูกละลาย เหมือนต้องละลายได้เหมือน นั่นแปลว่าโมเลกุลมีขั้วจะต้องละลายได้ในโมเลกุลมีขั้วโมเลกุลไม่มีขั้วจะต้องละลายได้ในโมเลกุลไม่มีขั้ว ในตัวทำลายที่ไม่มีขั้วต้องระวังเลยนะ น้ำกับน้ำมัน ละลายไหมไม่ละลาย ไม่ละลายเพราะอะไรน้ำมีขั้วน้ำมันต้องไม่มีขั้ว เห็นไหม แอมโมเนียภายในไปละลายในน้ำได้เพราะว่าแอมโมเนียมันมีขั้ว น้ำมันมีขั้ว จำหลักไว้คาถาการละลายนั้นมีคำอยู่3คำนั่นเอง like dissolve like เหมือนต้องละลายได้เหมือน นะครับโมเลกุลมีขั้วต้องละลายได้ในตัวทำลายที่มีขั้วโมเลกุลไม่มีขั้วต้องละลายได้ในตัวทำลายที่ไม่มีขั้ว ต้องแปลผลแลบนี้ให้ได้นะ สรุป ข้อใดถูกต้อง 1จุลสีละลายน้ำยังอยู่ในรูปร่างของโมเลกุลจึงนำไฟฟ้าได้แล้วอยู่ในรูปร่างโมเลกุลนำไฟฟ้าได้ก็เลิกเลย ต้องไอออนบวกกับไอออนลบเคลื่อนที่ได้ เป็นสมบัติเฉพาะตัวของสารไอออนิก ข้อที่2จุลสีละลายน้ำจะแตกตัวเป็นไอออนบวกและไอออนลบ จึงนำไฟฟ้าได้เห็นไหม เมื่อมันแตกตัวเป็นไอออนบวกไอออนลบมันก็เกิดการเคลื่อนที่ได้ เมื่อเกิดการเคลื่อนที่ได้มันก็นำไฟฟ้าได้ ทันไหมนักเรียนครับจึงตอบข้อที่2นักเรียนลองดู choice เลือกที่3สิครับ จุลสีเป็นสารโควาเลนต์ และแอซิโตนเนี่ยไม่มีขั้วจึงไม่ละลายกัน มันไม่ได้เกี่ยวเลยไม่ได้เกี่ยวกับการนำไฟฟ้าเลย การนำไฟฟ้ามันเกิดการเคลื่อนที่ของไอออน น้ำและแอซิโตนเป็นสารประกอบโควาเลนต์แน่นอนครับเพราะเป็นอะโลหะกับอะโลหะ อะซิโตนก็มีอยู่ไหนล่ะนักเรียน ยาล้างเล็บไปที่เธอทาเล็บแล้วล้างด้วยเนี่ยอะซิโตนนี่แหละ จะไม่แตกตัวเป็นไอออนจึงไม่นำไฟฟ้า เห็นไหมน้ำและอะซิโตนเป็นสารประกอบโคเวเลนต์จะไม่แตกตัวเป็นไอออนจึงไม่นำไฟฟ้า มันไม่ได้เกี่ยวกับตัวทำลายมันเกี่ยวกับตัวถูกละลาย นะเกี่ยวกับจุลสีเพราะฉะนั้นจึงตอบข้อที่2ต่อไปครับ ถ้าวางไอโซโทปกัมมันตรังสีชนิดหนึ่ง 4.8 กรัม ไว้เป็นเวลา 24 วัน พบว่าไอโซโทปนี้เหลืออยู่ 0.6 กรัม ถ้าเริ่มต้นจากไอโซโทปชนิดเดียวกันนี้ 7 กรัม ตั้งทิ้งไว้ 40 วัน พบว่าเหลือไอโซโทปนี้ 0.55 กรัมจงหาค่า x ครับ ข้อสอบ o-net ครั้งที่แล้วออกข้อใหญ่เลยนะครับ ออกข้อใหญ่เลยนะครับ ถ้าวางไอโซโทปกัมมันตรังสีชนิดหนึ่งเนี่ย 4.8 กรัมไว้เป็นเวลา 24 วัน นักเรียนต้องแปลและเรียนมาแล้วนี่ไอโซโทปไอโซแปลว่าอะไรไอโซแปลว่าเท่าโทปแปลว่าอะไรโทปแปลว่าปอปาโทปลงท้ายด้วยอะไรปอปาเพราะนั้นไอโซโทปอะไรเท่ากันโปรตอนเท่ากันโปรตอนเท่ากันก็คือเลขอะตอมเท่ากันนะครับเลขอะตอมเท่าโปรตอนเท่าอิเล็กตรอนเท่าเห็นไหมแต่นิวตรอนต่าง อย่าลืมนะเราเรียนกันมามากเลย 4.8 กรัมไม่เป็นเวลา 24 วันเพราะว่าไอโซโทปนี้เหลือ 0.6 กรัม ถ้าเริ่มต้นจากไอโซโทปนี้ x กรัมทิ้งไว้ 40 วันจะพบว่าเหลือไอโซโทปชนิดนี้ 0.55 กรัมจงหาค่า x ครับ พูดถึงธาตุกัมมันตรังสี นักเรียนจำหลักจำเลยจะต้องให้หาให้ได้ว่า มันมี half-life เท่าไหร่ มีครึ่งชีวิตเท่าไหร่ แน่ๆต้องรู้ครึ่งชีวิต แล้วครึ่งชีวิตมันคืออะไร ระยะเวลาที่ธาตุกัมมันตรังสีเนี่ยสลายตัวไปเหลือครึ่งหนึ่ง อย่างเช่น DDT เนี่ย มี half-life เนี่ย8วัน สมมติมี half-life 8วันเธอฉีด DDT ฆ่าแมงสาบไปปุ๊บ ฉีดไปปุ๊บเดียวเนี่ยประมาณสมมติประมาณ1กรัม นะ8ปีเหลือครึ่งกรัมเอา2หารอีก8ปีเหลือ8ปีแรกเหลือเศษ1 2 8ปีที่2ก็เหลือเศษ1 4 8ปีที่3ก็เหลือเศษ1ส่วน8ก็เศษ1ส่วน16ไปเรื่อยๆเอา2หารไปเรื่อย เมื่อไหร่มันจะหมดล่ะเห็นไหม เพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้เวลาคิดนักเรียนจำไว้เลย เห็นธาตุกัมมันตรังสีเห็นว่ามันตั้งทิ้งไว้มีกี่กรัมสลายตัวไปกรัมหลักการคิดต้องหาครึ่งชีวิต ครึ่งชีวิต ครึ่งชีวิตหายังไงนะ ก็วางไอโซโทปชนิดนี้ 4.8 กรัม 24 วันเหลือ 0.6 อ้าว ถ้าหมดไป half-life ที่ 1 เอา 2 หาร 4.8 ก็เหลือ 2.4 หมดไปกี่ half-life ล่ะเหลือถึง 0.6 เห็นไหม แล้วแค่นี้ half-life ใช้เวลา 24 วันถ้า1 half-life ใช้เวลากี่วันสบาย เห็นไหมตีโจทย์ให้ได้ ครับข้อนี้ตอบข้อที่ 4 ครับคิดยังไงครับ มีไอโซโทปหนักอยู่ 4.8 กรัม ทันไหม หมดไป half-life ที่ 1 half-life ที่ 1 เอา 2 หาร ก็เหลือ 2.4 กรัม หมดไป half-life ที่ 2 ครับ หมดไป half-life ที่ 2 เอา 2 หารอีก นักเรียนอย่าไปใช้สูตรนะ ใช้สูตรบางทีผิดอีก นะ ใช้วิธีนี้แหละครับ เอา 2 หารก็เหลือ 1.2 กรัม อ้าวจึ๊กหมด half-life ที่ 3 เอา 2 หารอีกเหลืออะไรล่ะก็ 0.6 กรัม โจทย์บอกว่ามีอยู่ 4.8 เหลือ 0.6 ใช้เวลากี่วัน 24 วัน ก็แสดงว่า3 half-life เท่ากับ 24 ครึ่งชีวิตเขาเขียน t เศษ1ส่วน2แสดงว่าหมดไป3 half-life ใช้เวลา 24 วัน1 half-life ใช้เวลาเท่าไหร่ครับนักเรียนครับ1 half-life ก็ใช้เวลา 24 ส่วน 3สิครับ 24 ส่วน 3 ก็ 8 วัน เห็นนะครับ 8 วัน รู้แล้วรู้ half-life แล้ว 8 วันแล้ว กลับไปดูโจทย์ใหม่ พอเราได้ half-life แล้วถ้าเริ่มต้นจากไอโซโทปชนิดเดียวนี่ x กรัม ตั้งทิ้งไว้ 40 วันเฮ้ย40 วันหมดไปกี่ half-life ล่ะ ก็ 40 ส่วนกี่นี้เท่าไหร่นะ 8 ใช่ไหมเอา 8 หารสิ 8 หาร 40 5 half-life 5 half-life แต่โจทย์บอกเหลือ 0.55 เราก็จะต้องดูซิว่าถ้าเริ่มต้น x หมดไป half-life ที่ 1 x ส่วน 2 หมด half-life ที่ 2 x ส่วน 4 หมด half-life ที่ 3 x ส่วน 8 หมด half-life ที่ 4 x ส่วน 16 หมด half-life ที่ 5 x ส่วน 32 เอา 2 หารไปเรื่อย x ส่วน 32 ก็จะต้องเท่ากับ 0.55 เพราะมันจำนวน5 half-life เท่ากัน เห็นยังนักเรียนก็สามารถที่หาค่า x ได้เอาละครับตอนนี้